เราเทียบกับม็อบ พันธมิตรไม่ได้ เทียบกับม็อบเสอ้ายไม่ได้
ค่ะ
เขาใหญ่กว่าเยอะหรือม็อบนปชเนี่ยม็อบเราเล็กๆ
เราเล็กๆเราเล็กๆ ค่ะ
แต่ถ้าจะโม้เนี่ย
แต่การตอบกลับเป็นยังไงบ้าง
แต่ถ้าเราจะโม้เนี่ยก็คือเราทำในสิ่งซึ่งพันธมิตรก็ทำไม่ได้นปชก็ทำไม่ได้เสอ้ายก็ทำไม่ได้คือการรวมคน
ค่ะ คือสร้างความสามัคคี
สร้างความสามัคคี
ปรองดองที่แท้จริง
และนี่คือการปรองดองที่แท้จริงเพราะว่ามันเป็นการรบกับคนที่บอกอะฮะไอเศรษฐีนักธุรกิจการเมืองเนี่ยมันไม่แค่กี่ไม่กี่คนไม่กี่ตระกูล
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมว่าก็จะสังเกต ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์นะของเราไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีเคยมีตำรวจวอลแวร์เลย
ค่ะ
บางทีตำรวจกลับมา
ให้ความร่วมมือด้วยไหมคะอาจารย์
<laughs> ตำรวจมาอำนวยความสะดวกมาโบกรถอะไรให้
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้ซึ่งอันเนี้ยผมว่า
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตสำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมผมถือว่ามีความหมาย
ค่ะ
ผมได้กินน้ำฟรีข้าวฟรีมันอาจจะไม่กี่สิบบาทคุณประชาฮะ
อืม
แต่สำหรับผมมีความหมายมาก
ค่ะเป็นเพราะว่า
มันสะท้อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยเขาเข้าใจแล้วและเขารับแล้วนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยคือ
ค่ะ
อะไรสักอย่างแล้วก็ผมว่าวันนี้เผอิญโชคดีด้วย สิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยทำเนี่ย ทำให้พี่น้องเสื้อแดง
ค่ะ
ได้เห็นว่าท้ายสุดไอ้นักการเมืองก็คือนกกระสา
ค่ะ
<laughs> มันก็จิกกินไม่ใช่เฉพาะกบสีเหลืองกบสีแดงก็โดนกินด้วยเหมือนกันเพราะวันนี้น้ำมันแพงไข่แพงมันก็แพงทุกคน
ก็โดนเหมือนกัน ใช่ทุกคนก็ต้องซื้อใช้หมดแหละเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเสื้อแดงก็ พี่น้องเสื้อแดงก็เห็นว่าไอ้พรรคเพื่อไทยไม่จริงใจ
ค่ะ
หลอกลวงเขา เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งพี่น้องเสื้อเหลืองอ่ะพันธมิตรน่ะตอนคุณอภิสิทธิ์แล้วประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นรัฐบาล
ค่ะ
แต่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าแม้หลังจากอุตส่าห์ดันก้นคุณอภิสิทธิ์จนได้ไปนั่ง
ค่ะ
จุ่มปุ๊กเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะท้ายสุดคุณอภิสิทธิ์ทำอะไรตรงกันข้ามเล่นงานเอาคดีเสื้อหลงเสื้อเหลืองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ย เห็นความไม่จริงใจของเพื่อไทย
ค่ะ
เหมือนกับพี่น้องพันธมิตรและเสื้อเหลืองเห็นความไม่จริงใจของ พรรคประชาธิปัตย์เมื่อหลายปีก่อน
ค่ะ
แต่สำหรับผมสรุปตั้งแต่หลายปีแล้ว
ค่ะ
ว่า
จุดยืนชัดเจน
ทั้ง เหมือนกันแหละครับสองพรรคนี้ก็คือเป็นโจร
ค่ะ
ผลประโยชน์ ของเขา การเมืองคือเครื่องมือสำหรับสร้างความร่ำรวยให้กับ เศรษฐีนักการเมืองไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลแล้วก็เหมือนกันทั้งสองขั้วสองข้างอันนี้ครับที่ผมว่าวันนี้มันเริ่มปรากฏชัดละตอนแรกๆคนก็พูดถึงเอ๊ะคุณทำไมไปพูดเรื่องสงครามนกกระสาไปด่าประชาชนว่าเป็นกบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คืออะไรอ่าใช่
แต่วันนี้
ทำไมไปเปรียบเทียบประชาชนเป็นกบอืม
ใช่ครับแต่วันนี้คนเห็นละอันนี้ก็เป็นอุปมาอุปไมยของท่านอีสปซึ่งใช้
ค่ะ
เรื่องแบบนี้มานานแล้วแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่า พอเขาเปรียบไปเป็นลาก็คือลาเปรียบเป็นกบก็เป็นกบเป็นช้างก็เป็นช้างไม่ใช่นะครับอันนี้
ค่ะ สร้างความเข้าใจ
เขาต้องการสร้างความเข้าใจและอันนี้ใช้ได้ดีแล้วผมคิดว่าวันนี้ไอ้อุปมาอุปไมยเรื่องสงครามนกกระสาเนี่ย มัน แหมถ้าใช้ศัพท์แรงมันก็คือมันเหมือนกับเปลื้องผ้าการเมืองอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การเมืองที่เคยปิด
ถอดให้เห็นให้หมด
มิดชิด เปลื้องออกมาแล้วก็คนก็เห็นแล้ววันนี้ผมว่านักการเมืองเนี่ยกำลังวุ่นวายใจเพราะว่าถูกเปลื้องผ้า <laughs> ใช่ไหมฮะคล้ายๆอย่างนั้นนะผมว่า
ค่ะ อื มค่ะอาจารย์ค่ะ วันนี้จุดยืนของอาจารย์ของสหัสวัตเองก็ดีของช่อง13สยามไทยเรามองถึงปัญหาที่เป็นปัญหาภาพรวม
ใช่ครับ
ใครก็ตามสีไหนก็ตามต้องประสบปัญหาเดียวกันหมดเนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยซึ่งอยู่ในประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ผลประโยชน์ต่างๆที่เสียไปเสียเหมือนกันหมด
ครับ
อาจารย์มองว่าผลประโยชน์ที่ชัดเจนในเรื่องของแก๊สธรรมชาติก็ดีน้ำมันก็ดีหรือว่าจะเป็นทรัพยากรอื่นๆแร่ธาตุทุกอย่างโพแทสเซียม
อืม
หรือว่าจะเป็นทองเป็นทองคำขาวทุกอย่างที่อาจารย์เคยพูดวันนี้มีโอกาสไหมที่ประเทศไทยจะได้กลับคืนมาและถ้าสมมติว่าประเทศไทยยังไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ในวันนี้ จุดจบหรือว่าอนาคตของประเทศไทยจะเป็นเหมือนเวเนซุเอลาหรือจะเป็นเหมือนประเทศกรีซจะเป็นเหมือนประเทศไหนๆไหม
อืม อืมครับ
ค่ะอาจารย์
วันนี้เนี่ยผมว่าเรื่องที่ทำให้ประชาชนสะอึกเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ เมื่อพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเรามี ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลขนาดไหน
ค่ะ
ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน
ค่ะ
แล้ว มันทำไมมันไม่ถึงประชาชนนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ย ผมว่าไอ้เรื่องการทวงสมบัติคืนนะแน่นอนนะครับมันไม่ใช่ของง่ายหรอก
ค่ะ
เพราะว่า ระหว่างโจรกับเจ้าทุกข์ เจ้าทุกข์ไม่มีอำนาจ แต่โจรมีอำนาจเต็มมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าทุกข์จะปะทะกับโจรเนี่ยตัวต่อตัวก็เสียชีวิตแน่ๆ
ค่ะ
ท้ายสุดเนี่ยเจ้าทุกข์อาจจะต้องมารวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้นะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ไม่ง่ายแต่ว่าเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันก็เคยเป็นมาแล้ว ยกตัวอย่างหลายประเทศนะครับในอเมริกา ที่คนพูดถึงบ่อยก็จะเป็นเวเนซุเอลาซึ่งประธานาธิบดีฮูโกชาเวสเพิ่งเสียชีวิตอสัญกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนมานี้แล้วก็มีโบลิเวีย
อืม
แล้วก็มีเอกวาดอร์ซึ่งเป็นตัวอย่างพวกนี้ก็เคยถูกเศรษฐีน้ำมันใหญ่โตของโลกอ่ะเช่นแบบไอ้เชฟรอนแบบโททลของฝรั่งเศสเชฟรอนอเมริกาหรือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยของสเปนก็มี ก็ไป หากินกับ ชาวบ้านชาวช่องซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไปดูดน้ำมันก็ขึ้นมาดูดแก๊สมา
ก็ไปเอาเปรียบ
ได้มา100ส่วนเอาแบ่งไป20ส่วนนะฮะบริษัทน้ำมันเก็บ80นะครับแล้วก็วันดีคืนดี
ค่ะ ค่ะ
ฮูโกชาเวสก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทวงไอ้สมบัติเหล่านี้นะครับมาว่าง่ายๆเอาไอ้พวกสัมปทานอะไรต่างๆเนี่ยก็กลับมาทบทวนแล้วก็ถ้าจำเป็นแก้ไขก็ต้องแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
บางอันถ้าจำเป็นต้องยกเลิกก็ต้องยกเลิก
อืม
แล้วก็ท้ายสุดเขาก็ชนะเลือกตั้ง อย่างล้นหลามนะครับแล้วก็สามารถ
ค่ะ
ที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้สัดส่วนอันเนี้ย ตอนนี้ 80% จากที่เมื่อก่อนเคยได้รับ 20-30% ก็มา
อืม ค่ะ
80% สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กทุกคนได้เรียนหนังสือ
ประเทศชาติ อืม
เต็มที่มีอาหารกลางวันนะครับการรักษาพยาบาลดีมากว่าง่ายๆคุณจำเวเนซุเอลาแทบไม่ได้เลยในเวลาไม่กี่ปีก็สามารถเปลี่ยน
ค่ะอาจารย์ อืม
โบลิเวียโดยอีโม เดี๋ยวผมชื่ออีโวฮะโมลาเรส
ค่ะ
นั่นก็ทำคล้ายๆกันก็เคยได้เนี่ยฮะ
อืม
30% ของไทยเนี่ย วันนี้ได้เขาบอกว่าประมาณ 15%
ค่ะ
นะครับ ผมจริงๆผมว่า 15% ก็เกินไปเพราะมันมีการหักค่าใช้จ่ายตรงโน้นตรงนี้เพราะผมเคยเอาตัวเลขไอ้
อ่า
ที่ค่าภาคหลวงที่เราได้ทั้งหมดแล้วก็หารด้วยมูลค่าของไอ้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ออกมา คุณพัชชาจะช็อก
เท่าไหร่คะอาจารย์
4%
เท่านั้นเอง อ๋อ
96% เนี่ยเป็นของต่างชาติว่า
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยก็เหมือนกับคุณพัชชาเป็นเจ้าของสวนมะม่วงอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเด็ดออกมาให้จ้างคน
ได้สี่ลูก
เข้ามาเก็บมะม่วงเนี่ยมา100
อืม
ลูกก็คุณพัชชาในฐานะเจ้าของสวนเอาไป 4 ลูก
ได้สี่ลูกเอง
<laughs> คนเก็บเอาไป 96 ลูกเนี่ยผมว่าอันเนี้ยคือสาเหตุว่าทำไมเมืองไทยเรายังก๊อกแก๊กอยู่ตรงนี้อันนี้เปลี่ยนได้
อ๋อ ค่ะ อืม
แต่จะไปโทษฝรั่งมังค่าหมดก็ไม่ได้นะครับ
ทำไมคะ
เพราะ ฝรั่งคงไม่ได้เอาขนเอาไปทั้งหมด
ไม่สามารถจะมาทำได้
96 ลูกผมเชื่อว่าบางทีเขาอาจจะเก็บไว้อีก20
96% ค่ะ
ลูก
อื
เอามาจ่ายผู้มีอำนาจทางการเมือง
ม ค่ะ
ของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเอาไป
สัก70
70-80 ลูกเหมือนกับที่ประเทศอื่นแต่เพียงแต่ไอ้30
อืม ค่ะ
ลูกนั้นน่ะคนไทยไม่ได้เห็นเพราะว่ามันไปอยู่ในมือของนักการเมือง
ไม่ได้รับ
แล้วก็ในทุนการเมืองก็อันนี้คือความน่าสลด
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ไม่ง่ายนักเพราะว่าแน่นอนนะคนที่วันนี้เขาปล้นเราไปอยู่เนี่ยเขาก็คง
ค่ะเขามีอำนาจ
นาจก็บอกแล้วเจ้าทุกเนี่ยโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองหลายสิบล้านคน
ค่ะ ใช่แต่ไม่มีอำนาจ
แต่ไม่มีอำนาจไอ้คนโจรเนี่ยมันมีไม่กี่คนน่ะแต่อำนาจมันเต็มมือ
อืม ค่ะ
แล้วก็สมุนมันเยอะแยะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่ามันก็ทำได้เพราะว่าเขาทำกันมาแล้วนะครับแล้วของเราเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ
อืม ค่ะ
คุณพัชชาขอเวลา 1,000 วันเท่านั้นแหละ ถ้าขออันแรกก็คือขอคน 200,000 คนบนท้องถนน
ค่ะ
ถ้าคุณพัชชามีคน 200,000 คนบนท้องถนนก็สามารถที่
ที่จะออกมาร่วมด้วยอืม
ออกมาร่วมด้วยก็กดดันให้สร้างความเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือการปฏิวัติรัฐประหาร
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำโดยทหารนะฮะก็ทำโดยประชาชน
โดยประชาชน
ถ้าได้ตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนรัฐบาลปั๊บก็ได้รัฐบาลประชาชนแล้วก็เราก็ให้โอกาสรัฐบาลประชาชน 1,000 วันเพื่อเคลียร์เรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ก็คือเอาสมบัติคืน
อืม
ทวงคืนสมบัติจากไอ้พวกนี้ไปตรวจดูสัมปทานอย่างที่ว่านะครับแล้วก็อันที่สองก็คือเพื่อไม่ให้ เป็นเยี่ยงอย่างกับอนุชนรุ่นหลังเนี่ยก็ควรที่จะเดินดำเนินคดีแล้วก็ลากคอยพวกโจรเหล่านี้เข้าคุก นะครับอันที่3ที่เราคิดว่าควรจะทำก็คือควรจะแก้ไอ้ระบบเศรษฐกิจของเรานิดหน่อยเพราะว่าวันนี้ พูดตรงๆก็คือผมมีความรู้สึกว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ย มันถูกออกแบบมา
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อ ความผาสุกของคน65ล้านคน
ประชาชน แล้วเพื่ออะไรคะอาจารย์
มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวย ให้กับอภิมหาเศรษฐีนักการเมืองเนี่ยไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลแล้วจริงๆอ่ะคุณพระชาดูสิครับ
ของให้กับ ค่ะ
โอ้โหของเราเนี่ยประเทศยากจนหมายถึงวันนี้มันไม่ใช่ได้ใหญ่โตอะไรมากเศรษฐกิจเรานิดเดียวแต่เศรษฐีของเราติดอันดับโลกนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะมีแล้วก็ติดอยู่หลายคน
ค่ะ
อันนี้มันแสดงให้เห็นนะว่าเราเนี่ย อันนี้ยังไม่รวมคนที่เขาไม่ปรากฏเลยเงินก็ซุกอยู่ที่ไหน
ค่ะ
<laughs> ยังหาไม่เจอซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือปัญหาใหญ่
อืม
ของเมืองไทยถ้าเราแก้ตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหเราพลิกโฉมประเทศ
ค่ะ อืม
200,000 คนบนท้องถนน แล้วก็ได้รัฐบาลประชาชนและอีก 1,000 วันก็ทำการ แล้วเราถ้าได้เงินจำนวนนี้เนี่ยคุณมัชชาเรามีคน ด้อยโอกาสด้อยสิทธิ์เนี่ยในสังคมไทยอีกหลายสิบล้านคนเนี่ยที่ไม่มีที่อยู่ที่กินที่ซุกหัวนอนไม่มีที่ทำมาหากินเนี่ย
ค่ะ
อันนี้แก้ได้หมดนะครับ
อืม
แล้วผมว่าประเทศไทยจะน่าอยู่กว่านี้เยอะแล้วก็ผมเชื่อว่าโอ้โหอันนี้จะเป็นอานิสงส์มหาศาลกับประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะทำ
ค่ะ
บางคนพอเริ่มเสร็จโอ้มันยากเหลือเกินใช่ไหมครับก็จะหยุดอยู่ตรงนั้น
ค่ะใช่ ค่ะอาจารย์มองว่าอาจารย์ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรต่างๆหลายส่วนและที่จะสามารถ
ครับ
ทำให้ประเทศชาติมีรายได้
ครับ
แล้วก็นำเสนอไปถึงวิธีที่จะเอาคืน
ครับ
นำไปเสนอไปถึงประเทศเวเนซุเอลาที่เขาสามารถทำได้
ครับ
ณวันนี้ถ้าจะหวังพึ่งนักการเมือง ปิดประตูไปเลย
ใช่ครับ
จบแน่ๆ
ครับ
หวังพึ่งประชาชน การที่จะทำให้ประชาชนต้องเห็นด้วยก่อนเป็นจำนวนล้านล้านคนอย่างที่อาจารย์บอกถูกต้องไหมคะเพื่อที่จะให้ออกมาสู่ถนนเพียงแค่
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
200,000 คนถ้าเทียบกับประชากรไทย65ล้านคนคนจำนวน 200,000 คนเนี่ยมัน
อืม อืม
ไม่ได้เยอะ
ใช่มันน่าจะทำได้นะมันน่าจะทำได้ใช่
ถูกต้องไหมคะอาจารย์น่าจะทำได้ แต่ณวันนี้เนี่ยความหวังอาจารย์บอกว่าถ้าถึงเวลาที่มันเป็นถึงมวลวิกฤตเนี่ยมันจะขึ้นแล้วมันจะทะยานขึ้นถูกต้องไหมคะอาจารย์
เออ เออครับ
แต่ไอ้กว่าที่มันจะทำให้ไปถึงมวลวิกฤตแล้วมันจะทะยานขึ้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้ต้องทำสหัสวรรษต้องทำช่อง13ต้องทำหรือว่าประชาชนที่อยากจะมามีส่วนร่วมเนี่ยต้องทำคือต้องทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็คือเราก็จะต้องขยายมวลของเรานะครับด้วยการให้ความรู้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ท้อถอยเพราะไอ้ นิยามของคำว่ามวลวิกฤตก็คือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ค่ะอืมใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะพอมาถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่โดย ความรู้สึก ที่เราได้ศึกษา ประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ตูนิเซียฟิลิปปินส์หรือแม้แต่ของประเทศไทยเองเนี่ยว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดยังไงอะไรเนี่ยเราก็เชื่อว่าเรามาถูกทางแล้วก็ดีวันดีคืนนะครับ
ค่ะ
ผมยังกล้าหาญชาญชัยพอที่จะบอกว่าอาจจะอีกแค่ 2-3 เดือน
อะไรที่ โอ้อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
<laughs> ใช่ครับ
อะไรที่อาจารย์บอกว่าศึกษาแล้วมันทำให้ชี้ได้ว่าเรามาถูกทางคะอาจารย์
วันนี้คน จำนวนมาก
ค่ะ
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆออกมาอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆอืม
ผมไปไหนมาไหนเมื่อก่อนเนี่ยสัก 3-4 เดือนก่อนก็คนก็ไม่รู้จัก
ค่ะ
วันนี้บอกโอ้นี่เห็นอาจารย์วุฒิพงศ์ที่13 สยามไทย
อืม
นะครับบางทีก็กับคุณพัชชาบางทีก็กับคุณอธิวัฒน์ใช่ไหมฮะอ๋อเห็นอาจารย์ไปคนรู้จักละแสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นวิธีทำเรตติ้งแบบ
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ ก็ง่ายๆอันนี้เช็คเรตติ้งง่ายๆค่ะ
ง่ายๆง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมว่าแต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างว่า
ค่ะ
ถ้าไปไหนมาไหนคนทักเราเยอะเนี่ยแสดงว่าคนเริ่มเห็นละเริ่มเห็นจำนวนเริ่มรู้จักแล้ว
ค่ะ เริ่มรู้จักมากขึ้น
แล้วก็ความคิดอันนี้เนี่ยคนขายได้วันนี้ไอ้มวลแดงนะโอเคแดงแจ๊ดเขายังไม่มาหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
เหลืองอ๋อยเขาก็ยังไม่มานะครับหรือฟ้าสุดขีดก็ยังไม่มาแต่ว่า แดงอ่อนๆนะครับแดงเรื่อยๆเนี่ยมา
ค่ะ ค่ะ
เหลืองอ่อนๆเนี่ยมา
อ่า
แล้วก็สีฟ้าอ่อนๆมา พวกกลุ่ม หลากสงหลากสีมาเต็มไปหมด
สามารถเข้าใจ
ครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือกลุ่มซึ่งเป็นคอการเมืองติดตามเรื่องการเมืองมาแต่รับไม่ได้กับสีเหลืองหรือสีแดง
เพราะว่า
เพราะว่ามันสร้างความขัดแย้งอันนี้พอพูดปั๊บทันทีเลยเขาบอกโชะ
ค่ะ